ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ยฮึบ อายถึงแล้วนี่
อุ้ย
สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องการหลอดไฟ BEWON แบบไหนดีคะ
วันนี้นะพี่ต้องการหลอดไฟที่ติดตั้งนอกบ้านเอาแบบที่สว่างพูดเพราะ
สว่างยังไงอะคะ
สว่างจ้า
พี่ค่ะ
เอาแบบนั้นแหละแบบสว่างจ้าเปิดปิดได้เองอัตโนมัติแล้วก็ประหยัดไฟนะมีไหม
อืมมีสิคะคุณนายมาถูกที่แล้วนะคะนี่เลยค่ะหลอดไฟจัมโบ้โซลาร์เซลล์ BEWON หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กลางคืนติดกลางวันดับอัตโนมัติสว่างนานยันเช้าเลยค่ะที่สำคัญประหยัดไฟด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้ดีอันนี้เลิศถ้างั้นเอาสี่หลอดเลย
อุ้ยดีเลยค่ะเพราะว่าเรามีโครงการ BEWON ปันน้ำใจทุกการซื้อสินค้าเท่ากับได้ร่วมช่วยเหลือและแบ่งปันให้สังคมด้วยค่ะ
โอ้ดีชอบได้ซื้อของด้วยเสียตังค์แต่เหมือนได้ทำบุญด้วย
เออใช่ค่ะ
จัดมาเลยจ้า
ได้ค่ะโอ้
มามามา
ยเดี๋ยวนะคะโอ้โหกระเป๋าใหญ่มากเลยค่ะจะไปไหนหรอคะ
พอดีวันนี้ฉันต้องไปทำธุระที่เกาหลี
อุ้ยเกาหลีเลยเหรอ
กรุงโซล
อุ้ยไฮโซ
นิดหน่อยนี่รอแม่บ้านอยู่เนี่ยเอาเอาของมายัง
คุณนายค่ะคุณนาย
มาสักที
ของที่คุณนายสั่งซื้อได้ครบแล้วค่ะ
ครบก็ดีแล้วเอาวางไว้นี่แหละ
ค่ะ
นี่เราไปเรียกแท็กซี่ให้หน่อยเร็วๆจะไปเกาหลีอะสิ
อ่ะคุณนายจะไปไหนอะคะ คุณนายจะไปเกาหลี
ใช่
อ๋อให้หนูไปเรียกแท็กซี่ไปเกาหลีใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอเคค่ะ
อืมเร็วๆเข้า โอ๊ยมันหายไปไหนในชั่วโมงกว่าแล้ว
คุณนายคะคุณนาย
อยู่นี่
อ้าว อ้าว
ทำไมหายไปนานเหลือเกินให้ไปเรียกแท็กซี่ทำไมแถวนี้มันไม่มีแท็กซี่เลยเหรอ
แท็กซี่มีค่ะคุณนายแต่ไม่มีแท็กซี่คันไหนยอมไปเกาหลีเลยค่ะ
พี่จะไปบอกแท็กซี่ว่าให้แท็กซี่ไปเกาหลีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยบ้าทำไมไม่บอกว่าไปสนามบินเล่า
อ๋อเหรอ
ก็ต้องไปสนามบินแล้วค่อยขึ้นเครื่องไปเกาหลี
อ้าวแล้วก็ไม่บอกหนูล่ะ
โอ๊ยตายแล้วน่าเบื่อจริงเลยไปเลยไปเรียกแท็กซี่
จะไปเกาหลีเหรอ
จะกลับบ้าน
อ้าวไม่ไปอ่ะ
ไปยังไงกับเครื่องออกไปชั่วโมงกว่าแล้ว
ให้วิ่งตามเราเผื่อทัน
ให้เกาะล้อเลยเหรอ
ไปถลักหน้า
อะไรวะถลักหน้า เก็บของเลยกลับบ้าน
โอเคไอ้หิ้วมาด้วยหิ้วมาด้วย
เออได้ค่ะคุณนายเฮ้